ใครเชื่อก็โง่แล้วเอาจริงๆฮะ <laughs> ใครเชื่อก็โง่แล้วนะฮะว่ามันจะไปเป็นอย่างนั้นได้ไงโหโดดทีครึ่งแมป
A few moments later.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็ตามที่เราเห็นกันไปต้นคลิปเลยนะครับว่ามันมีคลิปใน TikTok อยู่คลิปหนึ่งนะว่าเอ้ยมันใช้วิธีการบั๊กนะครับแล้วกระโดดไปไกลมากๆนะครับซึ่งผมก็ นั่นแหละ <laughs> เขาบอกใครเชื่อก็โง่ผมก็คงจะเป็นคนหนึ่งที่โง่แล้วก็เข้ามาในนี้นะครับผมซึ่งซึ่งวันนี้ฮะเราก็มาอยู่กับตัว veres อีกนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่ามันมีพิรุธมากมันมีพิรุธมากตรงไหนครับตรงที่ว่าเอ่อตัวของ tachi นะครับผมหาไม่เจอนะฮะในโหมดทดสอบฮีโร่นี้นะฮะรวมไปถึงตัวของลอริออนด้วย <laughs> หาไม่เจอนะครับผมงงมากว่ามันหายไปไหนได้ยังไงฮะแต่ว่าตัวตัวนี้ยังอยู่ครับตัว veres เพราะฉะนั้นเรามาลองในตัวของ veres กันเลยแล้วกันนะครับซึ่งวิธีการการทำ bug นี้นะครับก็คือเหมือนใช้จุดเขาเรียกว่าเป็นจุดบอดของพวกคือพวกเกาะกลางพวกนี้นะครับให้มันดีดตัวออกมาครับแต่ปรากฏว่ามันดีดไปดีดมาแล้วมันจะมาโผล่จุดนี้ได้เลยฮะ
Okay.
<laughs> จุดตรงนี้ได้เลยเออซึ่งไกลมากไกลมากแล้วเป็นจุดที่น่าสนใจด้วยเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า Dark Slayer เออผมก็เลยแบบเอ้ยน่าสนใจครับก็เลยมาลองทำดูเดี๋ยวผมบอกวิธีการก่อนแล้วกันนะวิธีการทุกคนสังเกตเห็นตรงนี้ไหม ไอ้ตรงสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับ เหมือนเขาจะให้เราอยู่ตรงประมาณปลายปลายสามเหลี่ยมนี้นะเออแล้วก็ใช้ skill ulti ครับโดยการใช้ ulti เนี่ยเขาจะให้เราเล็งลูกศรเห็นตรงลูกศรนี่ไหมให้เล็งมาตรงตรงขอบของ Dark Slayer ซึ่งพอเล็งมาแล้วนะฮะ มันก็ ไม่ใช่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆนะผมก็ลองไปทำมาดูแล้ว อ่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ลองไปหลายๆครั้งฮะ
Okay.
อ่า <laughs> ยังคงไม่ได้อยู่ ยังคงไม่ได้ฮะ อุ้ย เห็นไหมเริ่มมาหน่อยๆแล้วเริ่มมาหน่อยๆแล้วเริ่มมาหน่อยๆแล้วแต่ว่าในในคลิปนะฮะเขาจะมาโผล่ถึงตรงนี้เลยนะเขาจะมาโผล่ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเหลี่ยมหามุมต่อนะเออหาเหลี่ยมหามุมต่อไปครับ เฮ้ย มาไกลกว่าเดิมแล้ว <laughs> มาไกลกว่าเดิมแล้วทุกคนมาไกลกว่าเดิมแล้วมาไกลกว่าเดิมแล้วกลับไปฮะกลับไปจุดเดิม โอเคแล้วไปให้ไกลกว่านี้ ยังไม่ไกลฮะยังไม่ไกล อุ้ย เกือบถึงแล้วทุกคน เกือบถึงแล้ว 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 เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
A few moments later.
<laughs> มาได้ถึงตรงนี้แล้วทุกคน ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เรายืนนะ เรายืนตรงเนี้ย เห็นป่ะ เห็นป่ะ มันเป็นจะมีขาวๆข้างล่าง ข้างล่างจุดแหลมๆ ผมยืนตรงนี้ แล้วก็เล็งไปให้มันถึงถึง อ่า มันก็พอจะได้อยู่นะ มันก็พอจะได้อยู่ฮะ อ่า เนี่ยเริ่ม เริ่มได้แล้ว เริ่มได้ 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 อ่า พอได้ พอได้อยู่ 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 เอาว่าอันนี้คือวิธีที่ผมลองทำแล้วนะ แล้วว่ามันได้นะ เดี๋ยวผมจะตัดไปดูแล้วกัน เมื่อคืนผมทำแล้วได้ แต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลย เอาคลิปไปดู อ่า มันไปได้ไกลขนาดนั้นมาก แต่ถามว่าบั๊กเนี้ยมันจะไปใช้ในในการเล่นจริงๆได้ไหม บอกเลยว่ายากนะ <laughs> ยากมากๆ เพราะเวลาเราเล่นจริงๆ เราก็คงจะไปเล็งไม่ทันหรอกใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นจะให้มันแบบใช้งานได้มันไม่ง่ายฮะ เฮ้ย ก็ไม่ ก็ไม่แน่นะ ก็ไม่แน่นะ เฮ้ย ได้อยู่ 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 เฮ้ย <laughs> ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ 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 แต่มันไม่ถึงตรงนั้นอ่ะ จะให้ถึงจุดนั้นอ่ะ มัน มันยากมากเลย มันต้องบังเอิญมากๆครับ ที่จะไปถึงตรง ตรงขอบที่ผมเคยทำได้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เมื่อกี้ตรงนี้เลย เมื่อกี้ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เอาไม่ เอาไม่ ไม่ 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 เฮ้ย ถึง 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 หรือว่าง่ายวะ เนี่ยได้อยู่นะ เฮ้ย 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 เหมือนพอผมเล็ง เล็งมุมได้อะ มันก็ไปถึงนู่นเลยอะ เห็นไหมมุมนี้ใช่ไหม เราก็ต้อง เล็งให้ตรงหน่อยอะ เฮ้ยเนี่ยมันได้อยู่นะ มันได้อยู่นะ เฮ้ย ได้ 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 แต่มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ อ่ะ <laughs> ก็ ก็นี่แหละบางครั้งมันมาถึงตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็ขอสรุปนะครับว่าทริคนี้นะฮะ หรือว่าบั๊กนี้มันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในเกมนะฮะ อาจจะโดนแบนได้นะฮะ อันนี้มันเป็นการพิสูจน์เฉยๆนะครับว่าเจ้าบั๊กเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้จริงนะครับ ใครจะไปใช้ในเกมระวังนะครับ ไม่แนะนำนะครับ โดนแบนขึ้นมาผมไม่เกี่ยวนะครับผม โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือคิดว่า เอ้ย ผมตัดต่อหรือเปล่า ก็ลองเอาไปทำลองไปใช้กันดูเอาเองได้นะ ในส่วนของตัว tachi กับตัวโรลิออนผมหาไม่เจอในโหมดนี้มันหายไปไหนไม่รู้นะฮะ ถ้าเกิดใครเจอก็ลองเอามาทำดูแล้วก็มาแชร์ดูนะครับผม ทำได้ไม่ได้ไงก็บอกด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ รับชมนะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย